ยังไงมาจากโซเชียลหรือว่าฝ่ายที่สนับสนุนคุณชวนหรือเปล่า
ก็ต้องยอมรับว่าคนในพรรคไม่ได้พูดอ่ะ
อืม
คนนอกพรรคพูดอ่ะครับ และคนนอกพรรคที่พูดเขาคือใคร
อืม
เวลาตอนหาเสียงเลือกตั้งเขาเคยได้มาช่วยหรือเปล่า อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ที่บอกเป็นแม่ยกอ่ะ
คนนอก
ตอนหาเสียงอยู่ตรงไหนครับ
แม่ยกนี้เป็นสมาชิกพรรคด้วยใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่เห็นเวลาถึงเวลาแม่ยกปชปผมอยากจะถามว่าช่วยหาเสียงพรรคหรือเปล่า ทราบหรือเปล่าว่ากระบวนการกว่าเขาจะได้มา ยี่สิบห้า ที่นั่งเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนต้องรณรงค์หาเสียงเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน มันมีสองอย่างครับ พูดให้สนุกปากกับพูดให้คนแตกแยกกับพูดให้คนรักกันน่ะแค่แค่นั้นนะครับ ผมว่าทุกคนในพรรคเนี่ยครับที่ยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ยท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคตัวผมเองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเนี่ยให้ความเคารพท่านชวนท่านผู้ใหญ่ท่านจุรินทร์ทั้งหมดสามหัวหน้าร้อยความเคารพทั้งหมดและเป็นหนึ่งเดียวกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นหยุดนะครับหยุดเสี้ยมหยุดทำร้ายพรรคนะครับคนที่ออกจากพรรคไปที่ด่าพรรคโจมตีพรรคหยุดนะครับผมบอกเลยเลยครับวันนี้เนี่ยคำว่ารักพรรคผมก็ยืนหยัดเสมอรักวันที่พรรคตกต่ำเนี่ยมาช่วยกันฟื้นฟูสิครับรักไม่ใช่บอกว่ารักพรรคพรรคไปปัดต้องเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ผมถามกลับไปสิครับวันที่คุณยืนในพรรคประชาธิปัตย์วันเวลานั้นน่ะคุณทำประโยชน์อะไรกับพรรคบ้าง
หมายถึงแม่ยกใช่ไหมคะเนี่ย
ผมหมายถึงทุกคนที่วิจารณ์อยู่ครับ
คนที่อยู่คนที่เป็นสมาชิกพรรคคนที่เป็นอดีต
ก็ผมไม่ทราบครับบางบุคคลบางคนยังอยู่เคยอยู่ในพรรคและออกจากพรรค
ออกไป แล้วคนที่ยังอยู่ล่ะแล้ววิพากษ์วิจารณ์
ใครอะครับวิจารณ์คนที่ยังอยู่อะใครที่วิจารณ์ผมอยากทราบว่าใครครับ
ก็
อ่ะเอ่ยชื่อมาครับ
ไม่อย่างที่บอกว่าแม่ยกเนี่ยก็เคยคุยอยู่
ก็ผมเลยบอกว่าแม่ยกก็บอกว่าเสียก็ผมเห็นข่าวก็ผมก็ทราบจากสื่อก็สื่อบอกว่า เสียใจที่เห็นว่าผมว่าพรรคทำอะไรผิดมันไม่มีใครทำผิดอะไรเลยครับพรรคเข้าร่วมรัฐบาลแล้วเหรอมีการประชุมแล้วเหรอครับอย่าคิดไปเองครับถ้าคุณบอกว่ามีใครแอบไปคุยกับใครเอาหลักฐานมาครับ อ่ะผมท้าเลยเอาหลักฐานมาคุยที่ไหนคุยวันเวลาไหนอย่าพูดลอยๆครับแต่การพบกันอย่างตัวผมวันนั้นผมเจอท่านนายกทักษิณนะครับผมเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านนายกทักษิณเป็นบุคคลที่อายุเยอะกว่าผมผมเจอเนี่ยมารยาทไทยการไหว้คนที่อายุสูงกว่าเนี่ยเด็กเรายังไหว้เลยแล้วไหว้คนอายุสูงกว่ามันผิดตรงไหนเรามาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยอย่างนี้ผมถือว่าไม่แฟร์ครับผมเจอพี่เข็มผมยกมือไหว้ไหมครับ
ไม่
เจอสื่อทุกคนผมยกมือไหว้ทุกคนเลยครับและผมยกมือไหว้คนไทยด้วยกันเนี่ยมันผิดนะครับเราไปวิจารณ์ว่าผมนอบน้อมทำไมต้องไปไหว้ผมว่าอย่างเงี้ยคุณไม่ได้คิดหวังดีกับประเทศชาตินะครับประเทศชาติบอบช้ำมาเยอะแล้วจะรอยบอบช้ำเยอะกว่านี้แหละครับ
แสดงว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งใช่ไหม
ผมไม่ ไอ้ก้าวข้ามขัดแย้งเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนักการเมืองรุ่นใหม่เราต้องอย่ายึดติดกับอดีตต้องก้าวความขัดแย้งเนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้วแต่การเดินก้าวข้ามความขัดแย้งต้องก้าวความขัดแย้งในสิ่งที่ถูกต้องด้วยครับสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยเราต้องไม่เห็นด้วยครับผมอันนี้จุดยืนหลักผมชัดเจนครับ
โอ โอเคชัดเจน
ครบทุกกระบวนการ